ในขณะที่สื่อสังคมออนไลน์ได้รับความนิยมและมีการเข้าถึงอย่างกว้างขวางนะครับ เครือข่ายคนทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมและกลุ่มเยาวชนลุ่มน้ำโขงจากหลายจังหวัด มีการจัดกิจกรรมเรียนรู้การใช้ เฟซบุ๊ก เพื่อที่จะสื่อสารเรื่องราวตลอดลุ่มน้ำโขงของพวกเขา ติดตามจากรายงานคุณคำปิ่นอักษรนักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ซุมื้อนี้สื่อสังคมออนไลน์เป็นเครื่องมือสำคัญที่สามารถ จะใช้ในการสื่อสารเรื่องราวต่างๆได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงประเด็นทางสังคม คนทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำโขงจึงได้จัดให้มีกิจกรรมอบรมกลุ่มเยาวชนลุ่มน้ำโขงขึ้น โดยมีตัวแทนจากจังหวัดอุบลราชธานี มุกดาหาร นครพนม และจังหวัดหนองคาย เพื่อที่จะฝึกทักษะการถ่ายภาพ และการเล่าเรื่องอย่างง่ายๆผ่านโลกออนไลน์อย่างเช่น เฟซบุ๊ก
ก็ Facebook ก็บางเทื่อก็ ไว้ติดต่อสื่อสารกับหมู่ที่ว่า เป็นหมู่เก่าค่ะ แต่ย้ายโรงเรียนไปอิหยัง
ดูแล้วก็ระบายอารมณ์เป็นบางครั้ง
เอาไว้ถามการบ้านหมู่เวลาบ่ได้ไปโรงเรียนหรือบ่ก็ถามครูค่ะ แบบเวลาเรียนแล้วบ่เข้าใจ ก็แชร์ความรู้สึกอิหยังแบบนี้ค่ะ คุยกับหมู่ที่อยู่ต่างโรงเรียนค่ะ
กิจกรรมในเทื่อนี้เน้นสร้างความเข้าใจและก็เปิดมุมมองการใช้พื้นที่สื่อออนไลน์ ซึ่งมันบ่ได้แม่นแค่เครื่องสื่อสารเรื่องราวส่วนตัวเท่านั้น แต่ยังใช้บอกเล่าวิถีชีวิตท้องถิ่นของคนในชุมชนได้ โดยเฉพาะลุ่มน้ำโขงที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดในเรื่องของระดับน้ำที่ขึ้นลงผิดปกติในปีนี้ ผ่านภาพถ่าย ซึ่งอุปกรณ์ง่ายๆเช่นโทรศัพท์มือถือหรือกล้องดิจิตอลที่มีอยู่แล้วก็สามารถนำมาใช้ได้
ที่เคยทำที่เคยโพสต์เคยระบายเหมือนเป็นสิ่งไร้สาระไปเลยค่ะ เพราะมีระบายอารมณ์บ้างถ่ายรูปตัวเองกับเพื่อนบ้างอะไรจะจะไม่ค่อยถ่ายวิวอะไรเท่าไหร่ มันก็มี มีค่าอย่างสิ่งแวดล้อมเราควรรักษาไว้ เมื่อก่อนก็คิดอยู่แต่ว่าไม่ได้จริงจังอะไรค่ะแต่ว่าต่อไปนี้จะตั้งใจมากขึ้นค่ะจะตั้งใจรักษาสิ่งจะตั้งใจถ่ายภาพแล้วสื่อสารออกมาให้มีความหมายมากขึ้นค่ะ
การสื่อสารกับสังคมถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นต่อระบบนิเวศแม่น้ำโขงและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ภาคอีสานเป็นเรื่องที่เยาวชนคนรุ่นใหม่จะต้องซอยกันเบิ่งแยง ซึ่งเครื่องมือสื่อสารเข้าถึงชุมชนอย่างทั่วถึงนี่ก็ถือเป็นโอกาสและเป็นโจทย์สำคัญที่จะสร้างความตระหนักให้เยาวชนได้รับรู้และเข้าใจในประเด็นทางสังคม เพื่อให้ได้ส่งผ่านความคิดสาระข่าวสารผ่านพื้นที่ออนไลน์ของคนรุ่นใหม่ ทั้งเรื่องส่วนโตและเรื่องส่วนรวมก็สามารถที่จะดำเนินการไปพร้อมๆกันได้ คำปินอักษรนักข่าวพลเมืองรายงาน